คำเตือน คลิปต่อไปนี้มีถ้อยคำหยาบคาย และมีเนื้อหาเหลือเชื่อแต่เป็นเรื่องจริง หากคุณรู้สึกทึ่ง และเป็นคนที่หำใหญ่มาก คลิกถูกใจข้างล่าง Enjoy กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม zhevass คนเดิมนะครับ ก็เมื่อวานก็ไปทำบุญมาวันนี้ก็เลยไม่ได้เล่นเกมเลยนะครับ แต่ก็ผมไม่ลืมช่วงนี้แล้วครับ ช่วงสาระแทบไม่มีนะครับ สาระแทบไม่มีวันนี้ก็ เป็นประเด็นการพูดคุยในโลกออนไลน์ไปแล้วนะครับ กับเรื่อง อะไรทำไมเป็นประเด็นนะครับ ก็เรื่อง เมื่อชุดนักศึกษาไทยกลายเป็นชุด cosplay ในญี่ปุ่น งง <laughs> ไม่ต้องงงนะครับ เพราะว่า ตามข่าวนี่เขาบอกว่ามีเว็บไซต์ญี่ปุ่นประกาศขายชุดนักศึกษาไทย ประกาศขายเป็นชุด cosplay ด้วย ทุกท่าน คงรู้จัก ชุด cosplay นะครับว่ามันเป็นยังไง โดยทั่วๆไปที่เราท่านๆเห็นนี่ก็ ชุด cosplay ก็จะเป็นแบบ ตัวการ์ตูน ไม่งั้นก็ตัวละครต่างๆจากในเกมมั่งในการ์ตูนมั่งในซีรีส์ในหนัง
Surprise, motherfucker.
หรือไม่ก็เป็นชุดนักเรียนของสัญชาติต่างๆญี่ปุ่นบ้างต่างชาติบ้างUS บ้างนะครับเขาก็ <coughs> ขอโทษครับ เขาก็ คอสกันตามสไตล์ของพี่ยุ่นพี่ญี่ปุ่นแกนั่นแหละครับ แต่ตอนนี้ครับ มันอัปเกรดครับ พี่ยุ่นแก level up ครับผมก็สงสัยมีคนหัวการค้าแล้วเนาะ ก็ ครับผม เมื่อมีเว็บไซต์ที่จัดจำหน่ายชุด cosplay รายหนึ่งของญี่ปุ่นนะครับเอาชุดนักศึกษาไทยบ้านเรานี่แหละ นะไม่ว่าจะเป็น ทรงกีบยาวตกตะตุมหรือจะเป็นสั้นทรง A นะครับผมมาประกาศขายในเว็บขายชุด cosplay นี่แหละ โดยที่พี่แกนี่ เก็บรายละเอียดดีมาก <laughs> พี่แกไม่ได้ขายแค่ชุดนะครับผม เอามาหมดอะ เป็นเข็มคงเข็มขัดกระดงกระดุม accessory เอามาหมดเลยแถมว่ามีหลายสีอีกต่างหากนะครับก็ คิดเอาง่ายๆนะฮะถ้า เป็นร้านขายเสื้อผ้าบ้านเรานี่ก็เดินเข้าไปร้านพี่แกเสร็จปุ๊บออกมาแต่งเข้าไปเรียนได้เลย สมบูรณ์แบบขนาดนั้นนะครับผม ก็แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมแน่นอนแหละครับว่าต้องมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์นะครับเขาคุยกันถกกัน ในโลกออนไลน์นะครับว่า มันจะเหมาะสมไหม มันจะดีเหรอ ก็ไม่รู้สินะนะครับผมก็กับ การเอาเครื่องแบบของสถาบันการศึกษาไทยไม่ใช่สถาบันหรือสถาบันวะก็เป็นเครื่องแบบนี้ครับของ นักศึกษาไทยละกัน ครับผมไปจำหน่ายใน เชิงที่เป็นชุด cosplay นะครับผมแล้วก็ให้ เด็กญี่ปุ่นคลอสเป็น นักศึกษาไทยบ้างนะครับไม่ใช่ไทยคอสเป็นญี่ปุ่นอย่างเดียว ถ้ามองกลับกันแล้วก็เนาะก็แฟร์ๆ แต่ตัวผมเองก็ไม่รู้สึกว่า ผมจะรู้สึกยังไงดีนะครับเพราะว่า จะยินดีหรือเปล่า หรือว่าจะ พลุกพล่านขึ้น <laughs> เพราะชุดนักศึกษาบางครั้งบางทีผมก็เห็นบางคนนะครับใส่สั้นหรือว่าเซ็กซี่เกินไปจริงๆนะครับหรือจะรู้สึกหดหู่จะรู้สึกแปลกๆนะครับผมที่ ภาพลักษณ์ ของเครื่องแบบนักศึกษาไทยนะครับ แทนที่จะออกไปเป็นแนว ศึกษาหาความรู้นะครับแต่กลับกลายไปเป็นแนว ชุดแนวเซ็กซี่ซะอย่างนั้นนะครับผมมันก็ เป็นเหรียญสองด้าน ส่วนตัวผมเองก็ไม่รู้ว่าจะเลือกด้านไหน ทั้งสองด้านเลยหรือเปล่าวะ <laughs> โอเคครับวันนี้ ชื่อรายการว่าสาระแทบไม่มีแต่วันนี้เสือกมีสาระนะครับผม โอเคครับถ้า ท่านใด รู้สึกยังไงก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ ข้างล่างนี้เลยก็ได้นะครับใน YouTube นี่แหละหรือไม่ก็เข้าไปตามลิงก์นะครับผมจะแปะไว้ที่ description
ข้างล่าง
นี่นะครับ ก็สามารถเข้าไปแล้วก็เข้าไปคอมเมนต์ได้รู้สึกว่าคนจะเข้าไปคอมเมนต์เยอะอยู่นะครับ ว่ามันเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมอย่างไรนะครับผมก็โอเคครับจบไปแล้วนะครับสำหรับ สาระแทบไม่มีวันนี้นะครับกับชุด เมื่อชุดนักศึกษาไทยกลายเป็นชุด cosplay นะครับ วันนี้ก็อยู่ผม Zhevass ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังนะครับชอบกด Like กด Subscribe ได้นะครับ ขอบคุณมากครับบ๊ายบายสวัสดีครับ <laughs> เพิ่งเห็นจมูกบอส